สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมบอยนะครับ ช่องบอย Fishing Channel นะครับ วันนี้ไม่ได้พามาตกปลานะครับ เมื่อวานเพิ่งออกไม้มานะครับ ได้ปลาขาวตัวหนึ่งนะครับ พอได้ลาบนะครับ วันนี้จะพามาดูสวนแตงโมครับผม สวนหลังบ้านนะครับ สวนผักสวนแตงโมนะครับ นี่นะครับ สวนหลังบ้านผมเองนะครับ ปลูกผักไว้พอได้กินเองนะครับ ไม่ได้ซื้อนะครับ มีผักต่างๆครับ ต้นหอมผักชีนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูแตงโมครับ ครับ แตงโมก็ตอนนี้ ต้นก็เริ่มเหี่ยวแล้วนะครับ ตอนนี้เข้าสู่หน้าแล้งนะครับ แต่ก็แตงโมก็สุกแล้วนะครับ นี่นะครับ ปลูกไว้กินเองนะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ในเขตจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ขับรถผ่านมานะครับ ก็แวะมา เก็บกินได้เลยนะครับผม ปลูกไว้กินนะครับ ปลอดสารนะครับ ไม่ได้ฉีดยาเลยครับ กินเองก็กินไม่หมดครับนะครับ พื้นที่ก็ ปลูกประมาณสองไร่นะครับ ตอนนี้เป็นสวนข้าวโพดนะครับ เป็นไร่ข้าวโพดนะครับ ยังรดน้ำอยู่ครับ นี่ครับ แตงโมนี่ก็เป็นของชาวบ้านเขามาเก็บนะครับ ผมก็ให้กินฟรีเลยนะครับ มาเก็บเอาเลยนะครับ ใครอยากกินก็มาเก็บนะครับ บรรยากาศต่างจังหวัดนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พิกัดสวนก็อยู่ที่บ้านนากระแซงนะครับ อำเภอเดชอุดมนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ใครอยู่ไม่ไกลไม่ไกลก็แวะมา เก็บได้นะครับสำหรับแตงโมนะครับ นะครับ สวนแตงโม ยังพอมีลูกอยู่นะครับ อาจจะลูกไม่สวยไม่โตนะครับ แต่ก็ กินได้ครับผม รับประกันครับ ครับ ตอนนี้ชาวบ้านกำลังมาเก็บแตงโมนะครับ นี่นะครับ เพิ่งลง <laughs> โซเชียลไปแป๊บเดียวครับ ตอนนี้มี ชาวบ้านมาเก็บแล้วนะครับ ไม่ได้ขายนะครับผม เก็บกินฟรีเลยนะครับ นี่ครับ ไม่ได้ขายนะครับ นี่ แต่นี่คือรถผมเองนะครับ จะให้ นานาเขามาช่วยเก็บแล้วก็ไปกองไว้ที่บ้านนะครับ เพราะว่าตอนนี้แดดร้อนมากครับ ในต้นก็เริ่มเหี่ยวเริ่มแห้งนะครับ กลัวแตงโม โดนแดดแล้วจะไม่อร่อยนะครับ แล้วจะเหี่ยวไปนะครับ นี่ครับลูกแตงโมนะครับ ลูกใหญ่อยู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับกำลังช่วยเก็บแตงโมนะครับเดี๋ยวผมก็จะช่วย เขาเก็บได้นะครับช่วยเขาทำงานนะครับ คลิปตกปลาน่าจะอีก สองสาม วันนะครับเดี๋ยวหาหมายออกก่อนนะครับ ไปเจอกันหมายตกปลานะครับผม ครับตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับได้ประมาณ ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ นี่นะครับ แตงโมครับแตงโม นี่ครับ อย่างนี้คำเดิมนะครับไม่ได้ขายนะครับใครอยาก กินก็แวะมาเลยนะครับพิกัดที่บ้านนากระแสงนะครับตำบลนากระแสงครับ อำเภอเดชอุดมครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับแตงโมครับ ก็ได้เยอะอยู่นะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนที่ผ่านไปผ่านมานะครับอยู่ไม่ไกลไม่ไกลนะก็แวะมา กินได้นะครับแวะเอากลับบ้านเลยนะครับ หรือว่าแวะมาเยี่ยมมาทักทายผมด้วยนะครับ นี่ครับบรรยากาศต่างจังหวัดนะครับอุบลราชธานีนะครับ ออกจากเมืองหลวงนะครับมาอยู่บ้านเกิดนะครับมากับน้าโอนะครับน้าโอเป็นคนกรุงเทพนะครับผม ก็มาอยู่กับผมได้แปดเก้าปีแล้วนะครับก็มาทำธุรกิจ ส่วนตัวครับค้าขายนะครับค้าส่งนะครับขายปลีกขายส่งครับเสื้อผ้ามือสองนะครับ ใครสนใจก็แวะมาซื้อได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่นี่หรือที่ตลาดนัดนะครับหน้าบ้านก็ขายด้วยนะครับ ตลาดนัดก็ขายนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ ผมจะไปกองไว้หน้าบ้านนะครับข้างๆบ้านนะครับไม่ใช่หน้าบ้านครับ ท่านผู้ชมท่านไหนผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะครับผม ย้ำคำเดิมครับไม่ได้ขายนะครับเอามาให้กินฟรีแจกฟรีเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ